สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิว Ultra Kaiju Series นะครับ ในลำดับที่ หกสิบ นะครับผมนั่นก็คือ อ่า Black King Joe นะครับผม ซึ่ง อ่า ตัวนี้มาจาก อ่า ซีรีส์ของ อ่า Ultra Galaxy นะฮะ อ่า อะไรนะ Mega Monster Battle หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่เป็นภาค อ่า ที่ อ่า พระเอกเป็นมนุษย์ดาวเร อ่า เรบัตนะฮะ แล้วก็ อ่า สามารถควบคุมโกโมล่าไปสู้นะฮะ ภาคนี้ผม ผมบอกตามตรงเลย ผม lost มากๆนะฮะ ผมมีโอกาสดูแบบ ผ่านๆเลยนะครับผม ซึ่งดูเป็นแบบ ผ่านๆจริงๆอ่ะ ก็ ก็คือดูแบบ อ่า ดูแค่ภาพนะฮะ ไม่ได้สนใจเนื้อเรื่อง นะฮะ ก็ ก็แบบว่าไม่ได้ แล้วก็พอจะกลับหามาดูใหม่นี่ก็หาดู ยาก รู้สึกว่าในฟิกเซอร์นี่จะหาไม่มีนะครับ ผมพยายามหาแล้วหาอีกหาไม่เจอนะ ไม่รู้อยู่ไหนนะฮะ ถ้าใคร รู้นี่ หรือว่าเอามาลงแล้ว หรือว่าหาเจอนี่ช่วย ช่วยบอกผมหน่อยนะฮะ อยาก อยากกลับมาดูมากนะ เพราะว่า อ่า ช่วงนั้นไม่มีเวลาดูนะฮะ ก็พอทีนี้มี มีเวลาอยากดูแล้วนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจาก อ่า เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นตู้เกมนะฮะ ตู้เกมการ์ดนะฮะ ซึ่งเป็นตัวออกแบบเฉพาะนะฮะ กับ monster หลายๆตัวที่ เอ่อ เคยผ่านมาจากเกมของบันเพสโต แล้วก็เอามาใส่ในซีรีส์นี้ด้วยนะ อย่างอะไรนะ อ่า ไออะไรนะ Red King ที่แบบ เอ่อ นะฮะ มีพลังแมกมาใช่ ไม่แน่ใจว่าจะชื่ออะไรนะ อี เอ็กซ์ โกโมล่าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ลืม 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 ลืมไปบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทบทวนใหม่นะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว เอ่อ เล อ่า เขาเรียกอะไร คิงโจ ปกตินี่แหละนะฮะ แต่ว่าดีไซน์เพิ่มก็คือเพิ่มปืนนะ เนี่ยสังเกต อ่า ตรงข้อมือตรงนี้นะฮะ จะเป็นปืนนะครับผม ซึ่งออกแบบมาได้เท่มากนะฮะ ซึ่งดูแบบล้ำสมัยนะ บวกกับดีไซน์ที่คลาสสิกนี่แบบลงตัวเป็นอย่างมากนะฮะ กับสีโทนดำนะ สีโทนดำ แล้วก็ไฟที่แบบ อ่า กระพริบไล่เฉด ไล่ ไล่เฉดอย่างนี้นะฮะ ซึ่งทำออกมานี่แบบว่าสวยมากในหนังนะ ที่เห็นแบบพริบไงกระพริบไล่เฉดกันนะนะฮะ ซึ่งแบบพอมาเป็นของเล่นแล้วเนี่ย เป็น soft เนี่ย ถือว่าตัวนี้งานดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ลงสีละเอียดมาก แล้วผมได้มาเป็นมือสองอีกแล้วนะครับผม ซึ่ง ลงสีแบบ ละเอียดถึงละเอียดที่สุดนะฮะ เพราะว่าสังเกตนะฮะ ในส่วนที่เป็นปืนนะครับผม นะฮะลงสีครบเลย นะฮะซึ่งหาหาหาดูยากใน soft สมัยนี้แล้วนะฮะคือสมัยนี้ลงกันเป็นพอเป็นพิธีนะฮะแต่นี่คือแบบลงเนี่ยฮะคือจะมีตำตำหนินิดเดียวฮะนิดเดียวจริงๆตรง สีทองตรงนี้นะฮะก็คือลงแค่ข้างเดียวนะฮะที่เหลือก็เนี่ยลงครบๆเลยนะฮะ เนี่ยข้อคือด้านหลังไม่ปล่อยนะ เนี่ย ลงครบนะ ซึ่งแบบมหัศจรรย์พันลึกมากนะฮะแล้วก็ตัวอ่า soft เนี่ยนะฮะ ก็จะมีการเคลือบนะฮะเป็นอ่าเคลือบเป็นแบบกากเพชรเมทัลลิกนะฮะ ก็ถือว่าทำมาดีเลยนะเนี่ยแล้วหน้าอกเนี่ยเก็บมาดีพ่นไล่สีนี่ก็ทำออกมาดีนะ โอ้โหเป็นงานที่แบบ แต่ว่าก็พอเข้าใจได้นะฮะเพราะว่าเขาเรียกว่ายังไงล่ะ เขาเรียกว่าอ่า การแบบเงินค่าเงินมันมันมัน มันมันเหมือนกับอ่าค่าเงินมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยมันถูกลงนะค่าค่าเงินก็เลยแบบว่า ก็เป็นเรื่องยากนะฮะที่แบบว่าจะจะคงคงราคาเดิมกับสินค้าอ่าคุณภาพเท่าเดิมนะฮะก็เลยแบบว่าต้องลดทอนแต่เห็นเขาว่ามันมีอ่า ซีรีส์ที่แบบเป็นอ่าอ่า ดี เอ็กซ์ หรือเปล่า soft ดี เอ็กซ์ อ่ะที่แบบยังยังคงไซส์เดิมแล้วก็สีละเอียดเหมือนเดิมแต่ราคาแพงนะตกตัวละเก้าร้อยถึงพันหนึ่งเลยนะฮะเห็นเห็นไปส่องในไอเอ่อเขาเรียกอะไรนะในเว็บของคิดแอนขายนะฮะก็ถือถือว่าราคาเอาเรื่องอยู่นะฮะแต่ว่า soft เล็กนี่ก็เอามาทำสีกันเองนะฮะผมว่าจะซื้อ soft เล็กมาทำสีนี่แหละนะฮะ soft สปาร์คดอเนี่ยนะฮะก็คือสีมันน้อยดีถ้าทำสีคงจะสวยนะฮะแล้วก็อาจจะเก็บอ่า soft อี เอ็กซ์ บ้างปะปายนะฮะอ่ะนะฮะก็ พูดถึงอ่า เขาเรียกอะไรล่ะตัวงานนะฮะก็แบบพูดพูดพูดง่ายๆเลยว่ามันไม่มีที่ติจริงๆสำหรับ ตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัว soft นี่ก็ยังใหม่อยู่นะนิ่มๆเออแล้วก็ดูใต้เท้านะฮะก็จะ เป็น body นะฮะ body น่าจะ body เก่านะ เนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่ามันมันมันคือหนึ่งเก้าเก้าสี่หรือเปล่าใช้ body ของหนึ่งเก้าเก้าสี่หรือเปล่านะฮะ ก็นะฮะก็จะเป็นอ่า body ยุคเก้าสิบนะเพราะว่ามันมันก่อนหน้านี้มันมีอ่า body ของยุคแปดสิบนะ ของของซีรีส์นี้ซีรีส์นี้นี่มีมานานตั้งแต่ยุคแปดสิบแล้วนะฮะ ก็ จำได้ว่ามันจะมีอ่า ติดเป็นไอ้ตรงตรงหน้าอกนี่ของยุคแปดสิบนี่มันจะติดเป็นอ่าสติ๊กเกอร์นะฮะสติ๊กเกอร์แบบสติ๊กเกอร์เลเซอร์นะฮะที่หน้าอกนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะแบบเป็นไอ้เวอร์ชั่นของเก้าสิบนะฮะก็จะเป็นแบบ paint สีอย่างนี้แหละนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับซึ่งตัวนี้ถามว่าสวยไหมก็สวยมากนะฮะสำหรับผมนะฮะที่เคยจับคิงโจมานะตัวนี้ทำดีเลยนะครับผม อ่ะมาดูส่วนสูงกันดีกว่าว่าสูงเท่าไหร่นะฮะสำหรับ คิงโจตัวนี้นะครับ Black King Joe นะฮะ ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ ประมาณสิบหกเซนหน่อยๆนะฮะหรือประมาณหกนิ้วครึ่งนะฮะ อ่ะลองมาเทียบกันกับ อ่า เขาเรียกอะไรล่ะอ่าบอลตัน power บอลตันนะก็จะเตี้ยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ เนี่ยนะฮะ เตี้ยกว่าเลยนะครับขาดลอย <laughs> นะฮะไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะฮะแต่ว่า มันก็เข้าสเกลกันอยู่นะอาจจะว่าอันนี้คนญี่ปุ่นอันนี้ฝรั่งหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการรีวิว อ่า Black King Joe นะครับคืออาจจะสั้นหน่อยนะคลิปนี้เพราะว่า ผมรู้แค่ว่ามันเป็น King Joe นะฮะสีดำนะฮะแล้วก็ดูในอ่า หนังแบบผ่านๆเห็นมันสู้กันแล้วมันก็เท่ดีแล้วก็รู้สึกชอบนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละนะถ้าใครทราบข้อมูลนะฮะก็ช่วยลงหน่อยนะฮะเพราะว่าผมกลับไปหาดูอีกทีเนี่ยแบบถูกลิขสิทธิ์มันยากมาก นะฮะก็ ฝากด้วยละกันนะครับเล่าเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะก็ Hobby ในคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะฮะไว้พบกันใหม่ คลิปหน้านะฮะก็ขอให้ทุกท่านประสบโชคดีมีมันนี่ใช้ สวัสดีครับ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 